สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง ตอนนี้ตีพาพี่น้องลง มาตรงนี้นะ มาเก็บหน่อไม้ปลอมของตีค่ะเอ้ย
Å, to fugl.
<laughs> มาเก็บหน่อไม้ปลอมของตีจ้ะพี่น้อง พอดีว่า อ่า ตรงนี้มันจะเป็นแบบว่าหลายแห้งค่ะนี่
Oi,
เห็นของขาวๆเนี่ยจ้ะ
er det to nå? Er mange, da?
หนอเอ่อหน่ออ้อจ้ะพี่น้อง
To.
ตีจะมาเก็บ แกงไปละรอบนึงมันแซ่บจ้ะ ก็เลยอยากมาเก็บอีกจ้ะป้าปามันดูด
สวัสดีครับ
มันดูด มันดูดสิไปนั่งกินค่ะ ที่นี่ตีกับสิพายางเลาะเนาะจ้ะเนาะ ไปเก็บผักน้ำกันจ้ะไปค่ะพี่น้อง ลงไปด้วยกันเลยจ้าด้วยนี่ละจ้ะเบิ่งนก <laughs> ไม่มันดูด <laughs> นี่จ้ะเขาจะเก็บอยู่นี่ค่ะบ่ต้องลุยน้ำดีค่ะ มาเบิ่งนอมันมีบ่
บาบาบูบาบู
ไม่ต้องมาเลย <laughs> Bamboo yeah bamboo ไป
บัมบู ja.
โอ้กดว่ามันดูดว่า bamboo ว่าซะเดี๋ยว bamboo สิ
Bamboo.
bamboo bamboo มีหนอบ่ดูด
No.
เนาะมีเหรอฮะเดี๋ยวดูซิมามาดูซิมันมีหนอไหม
Yeah. Bamboo.
ย่างหาก่อนจ้ะหมองนี้บ่ฮู้ว่ามันสิมีบ่หรือว่ามันสิมีหม่องใกล้ๆน้ำเนาะจ้ะเนาะ มันพอได้แทงหนอค่ะ ทางบ้านตี แล้วตีย่างเด้อค่ะเด้อพี่น้องเด้อ บ้านตีว่าได้แทงหนอจ้า ทางไปแคมปิ้งแทงนะจ้ะอยู่นี่บ่แทงเดี๋ยวตีย่างก่อนค่ะพี่น้อง ตรงนี้ยังไม่แทงหน่อขึ้นมาเลย จะได้กินบ่น้อจ้ะบัดนี้ <laughs> เดี๋ยวไปต้องน้ำต้องมองไกลๆทะเลเนาะจ้ะมองพุ่นเนาะมองพญายอนอยู่พุ่นจ้ะจ้ะไปค่ะมันโดดว่า bamboo ว่าซั่นว่า <laughs> bamboo มาม่า <laughs> ปาดผักพี่น้องเอ้ยความอุดมสมบูรณ์เขียวขจีคักค่ะ เบิ่งดูเขียวขจีมาก เบิ่งค่ะ ไฟเอาวีก็หลายหลายๆเบิ่งพี่น้องแนมเดี๋ยวตีให้พี่น้องเบิ่งอันนี้ค่ะ ต้นอันนั้น เอ่อ ใบบัวบกบัวบกฝรั่งงามคักเนาะจ้ะเนาะ นี่ค่ะ แต่ก่อนตีเก็บกินอยู่จ้ะ นี่ แต่พ่อใหญ่เราบ่ให้กินแล้วค่ะ ตอนนี้เราว่ามันมีสารสะสมเนาะจ้ะแต่กินได้อยู่ถ้าเกิดแต่นั้นอย่าไปกินตอนที่มันออกดอกจ้ะ แต่เราจะกินเนาะ กินตอนที่มันยังไม่ออกดอกป๊าดบวบคักพี่น้องเอ้ยตีขึ้นมาเหลือใจแท้เด้อพี่น้องเนี่ยอ้วยั่วอ้วยั่วเบิ่งพี่น้องแนมป๊าดอยากเนาะ อยากกะยาตียา <laughs> ยาตียา เบิ่งพี่น้องตาสะออนให้ค่ะ แต่ว่าอีกแบบนึงน่ะกินได้เด้อจ้ะที่ว่าอันคล้ายๆไปไปไปตบบ้านเฮา
Very nice. Eh? No, come here.
It's very wet, so you go for this tree.
โอ้ ไปได้ป่ะพี่น้อง มันดุดอันนี้เหรอลูก ตกน้ำเหรอ โอ้
Go for the tree. Come. They say they start to come here.
เดี๋ยว โอ้ นี่ไง นี่ไง
Yeah, yeah, yeah.
พี่น้อง <laughs> เมื่อกี้ที่บ่เห็น นี่จ้ะ มันต้องอยู่ใกล้ๆน้ำมันถึงจะออกแล้วเนาะ นี่ โอ้ย เมื่อกี้ที่บ่เห็นไหมจ้ะ พ่อใหญ่ว่านี่เด้จะบ่เห็นบ่ว่าซั่น หน่ออ้อจ้ะพี่น้อง เก็บไปเยอะๆเลยจ้ะ <coughs> เพราะว่าที่จะหามันหลายๆที่จะไปให้พี่เพิ่นกินน้ำจ้ะ มันก็ไปต้มแช่ไว้ กินเจ้าของเนาะจ้ะเนาะ นี่ กำลังออก กำลังออก นี่พี่น้อง นี่ค่ะ นี่ หน่อน้อยๆนี่จ้ะ กำลังหวานๆเลยพี่น้อง โอ้ย หวาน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 จ้ะ ตรงนี้มีวะ นี่หน่อหนึ่ง กำลังแทง กำลังแทง นี่ ไปต่อจ้ะพี่น้อง อันนี้ค่ะ นี่พี่น้อง อู้ นี่ค่ะ เห็นบ่ สับลาบเลยจ้ะ เหมือนหน่อไม้บ้านเราเลย เหมือนเอียงก่อนหน่ออันนี้ค่ะ ป๊าด ถอนง่ายพร้อมพี่น้อง นี่ นี่ค่ะ โอ้ย นี่มาเด้อเอาพี่น้อง มาเก็บเอาเด้อจ้าเด้อ พออยู่นี่บัดที่นี่ ได้แล้ว คอนเฟิร์มค่ะว่าแซ่บ แซ่บกว่าหน่อไม้อีกจ้ะ มันหวานพี่น้องหวาน หวานแห้งจ้ะ กินแซ่บ อ่อนโอยนัวเลยจ้ะ โอ้ยพี่น้องเนี่ย คุณนะคะ ดึงง่ายพร้อม โอ้ย โอ้ย ตีมวนพี่น้องเอ้ย มวนแห้งมวนแห้ง นี่ นี่จ้ะ อืม มีอีกไหม นี่จ้ะ นอยิ่งอันนี้หน่อยยิ่งหวานจ้ะพี่น้องกำลังแทงใหม่ๆเสียละจ้ะ หวานคักเด้ นี่ ตะกี้พ่อใหญ่เพิ่นมาเอา เอาอันนั้นมันไปจ้ะ เอาต้นมันนะนะ แต่มาแต่ก่อนมัน ลำมันใหญ่กว่านี้แล้วจ้ะ ตำแยก็มี ตีสะออนพี่น้อง เก็บง่ายให้มันที่นี่ บ่ได้ยากคือจังตอนไปเก็บเทื่อแรกเลยจ้ะ นี่ ลาวปวดๆเลยจ้ะ เนี่ยกำลัง กำลังแทง ตีก็บ่รู้ว่ากล้องตีจะชัดบ่เด้อจ้ะพี่น้องเอ๋ย มีหมดเลยพี่น้อง โอ้ย พี่น้องว่าตีเอ้ย ลูกก็สรรหาแนวกินดีเนาะว่าซั่น <laughs> ตีมักกินมักลองจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวตีเหลือเอาหน่อยใหญ่มันดีกว่าเนาะค่ะเนาะ เอาหน่ออ้วนมันจ้ะ เดินหาอ้วนหน่ออ้วนๆมัน มันค่อยแกะง่ายจ้ะ หลายคัก หลายคักหลายแน่ ไอ้ทั้งนั้น นั่งถ่า เมียเก็บผักจ้ะ กอเก่ามันล้มมันออกนะคะ ที่บอกว่าไงวะ ให้จอดให้ข่อยเก็บในเด้อจักหน่อยว่าซั่นว่า หน่อใหญ่ๆพี่น้อง เรียกหาแต่หน่อใหญ่ๆมันค่ะ หม่องนี้มันมีจ้ะพอแต่ย่างเข้าไปอีกฝั่งทางพุ่น มันพอสิสอดพี่น้อง แต่ว่าตรงนี้สอดแล้ว มันบ่สอดพร้อมกันเนาะจ้ะเนาะ เป็นพี่น้องเอ้ย มึง มันก็แซ่บคือหน่อไม้ดีเด้อจ้ะพี่น้อง คือหน่อโจกจั่วจวด <laughs> เว้าผิดอีกแล้ว เหมือนหน่อจวดเลยค่ะ แกงใส่น้ำยานางเนาะ บัดนี้เราบ่มีน้ำยานางเราแกงใส่หยังพี่น้อง อ่า ยาเอ็นยืดตั่วบัดนี้ค่ะ นี่ค่ะ เราก็เก็บยา หญ้าเอ็นยืดมาใส่ แกงโอยั่ว หน่อก็ใหญ่บางหน่อก็น้อยจ้ะ เนี่ย โอ้ ไม้แทง หน่อแทงหน่อ บ่แทงหน่อพี่น้องเอ้ย อืม เนี่ย โอ๊ย อันนี้กำลังน้อยอยู่ เนี่ย เห็นบ่พี่น้อง ก็ดีกว่า อันนั้นอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย ก็เรากินหน่อไม้กระป๋องอยู่เด้อจ้ะ สำหรับเมืองนอกเราหวา นี่ สำหรับเมืองนอกเรา แซ่บเด้ หน่อไม้กระป๋องบ่ถ่อเด้อจ้ะนี่ ทานหน่อทางนี้อวบดีจ้ะ หน่อทางนี้อวบดีอยู่ นี่ นี่จ้ะ หน่อขาวๆเลย อืม ที่ก็อยู่จั่งซี้ล่ะพี่น้องเอ้ย มักจั่งใดก็ ถ่ายทอดเข้าไปจั่งซั้นพี่น้อง การใช้ชีวิตดีในต่างแดนก็บ่ได้แตกต่าง จากบ้านเราดอกจ้า เรามักจั่งใดเราก็ใช้ชีวิตแบบนั้นเนาะพี่น้องเนาะ ความสุข อีหลีเด้อจ้ะพี่น้อง ได้สัมผัสกับ ธรรมชาตินี่จ้ะ อยู่กับธรรมชาติ กินกับธรรมชาติ ใช่ล่ะ เมื่อกี้เห็นหน่ออยู่นี่ เอา มันหลายอยู่พี่น้อง แต่ว่ามันก็ บ่ทันได้ออกหลายเนาะ บ่ทันได้ออกหน่อยาวแหม หน่อน้อยน้อยอยู่จ้ะ เว้าหยังล่ะดูด หือ ดูดเว้าหยังล่ะดูด เก็บไปกินคนเดียวกะ อันนี้อยู่พี่น้อง อิ่มอยู่จ้ะ ยายแล้วซิมเบิง เออมันก็แซ่บอยู่แล้วว่ะ เราบอก เราบอกหมู่อันน่ะ เพื่อนบ้านข้างบ้านตีแล้วว่ะอันเจ้าก็สิไปเก็บ bamboo อัน bamboo ฝรั่ง <laughs> bamboo นอร์เวย์มันว่า ว่า บอกเพื่อนบ้านนะคะเขาเป็น คนอิรักเนาะ เจ้าสิอยากซิมบ่เพิ่นน่ะ เพิ่นน่ะบอกเขา ว่าโอ๊ย เจ้าเก็บเอาโลดเขาว่า แต่ว่าเราก็ซิมนำหมดล่ะค่ะถ้าเกิดว่าให้เราซิมเนาะ <laughs> นี่หน่อใหญ่ แต่ได้หน่อจั่งซี้เนาะพี่น้องเนาะกำลังดีเลยจ้ะ อืมหลายอีหลีพี่น้อง เต็มไปหมดเลย เนี่ยหน่อบวบจั่งซี้ มันเก็บมันดึงตอนมันม่วนนี่แหละจ้ะ มันมันตอนมันม่วนนี่เป็นตอนดึงนี่พี่น้อง มันปึดปึดอร่อยจ้ะ อืม อันนี้ผักกูดที่เราไม่กิน อยู่นี่ขึ้นไปทั่วทิศทั่วแดนอันนี้ ขึ้นทุกหมองทุกบอนจ้ะ เยอะแยะไปหมด เราขับรถมาเมื่อกี้ก็เห็นอยู่จ้ะ อันผักกูดที่ว่า เขาบ่กินนะคะ ว่าแบบที่ว่าเขากินนะคะก็มีอยู่ทางนี้ก็มี เห็ดอะไรไม่รู้เนี่ย หน่ออวบหน่ออวบ มันขนาดพี่น้อง เหมือนหน่อไม้เลยจ้ะดึงขึ้นมา ขาวอวดจั๊วะ ขาวอวดจั๊วะเลย เออถ้าอยู่จั่งซี้เนาะเก็บง่ายพี่น้องเนาะ โอ้ย นี่ ถ้าอยู่จั่งซี้นะแม่ ดึงเหล่าเลยล่ะ ว้าย เยอะแยะ เยอะแยะ โอ้คือหลายแถวบ้านพี่น้องเอ้ย กล้องเป็นมั่วๆนะจ๊ะเนาะ นี่ค่ะที่ได้มาแป๊บเดียวได้จ้ะนี่ เก็บแป๊บเดียว นี่ค่ะอยู่นี้มันจะนอบวบ โอ้นอนใหญ่ๆค่ะพี่น้องอุ้ยนี่ มองตีนตีเหยียบนี่พี่น้อง นี่ นอนเหมือนหน่อไม้เลยพี่น้อง นี่ค่ะ มันอยู่ มันยิงอยู่ไกลน้ำมันยิงอวบพี่น้องเอ้ยนี่ นี่ ปานหน่อไม้เลยจ้ะ เห็นบ่ นี่ค่ะ เหมือนหน่อไม้เหมือนหน่อไม้ นี่ โอ้ นี่ค่ะ กำลังโคนนี่จ้ะ นี่ ฮะ นี่ยัง โอ้ พอกับลูกก็ได้ ฮึ อืม อืม อืมพี่น้อง นี่จ้าพี่น้องหน่ออ้อที่ตีเก็บมาเนาะจ้ะเนาะ นี่ค่ะ เดี๋ยวมาพี่น้องเบิ่งน้ำจ้ะเดี๋ยวมานี่ค่ะเกือบเต็มตะกร้าจ้ะ เนาะค่ะเดี๋ยวมื้อหลังพาพี่น้องไปเก็บใหม่เนาะจ้ะเนาะมาให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะว่าตีได้มา ส่ำใดเนาะค่ะแล้วก็หน่อเป็นแบบนี้เนาะจ้ะเนาะ ชนะมันแล้วก็ปอกออกมาแล้วก็เป็น แบบนี้จ้ะ ปอกมาแล้วก็จะประมาณนี้จ้ะเนาะ นี่ ตีแกงไปแล้วรอบนึงจ้ะมันแสบเนาะค่ะตีก็เลยไปเก็บเพิ่มเนาะจ้ะเนาะ นี่ค่ะ แต่ว่าคลิปนี้ที่จะเฮ็ดเป็นสอง อี พี ให้เนาะค่ะ ว่ามันมีเก็บมันมีเก็บอ่าผักอย่างอื่นนำเนาะจ้ะตีก็จะแยกเป็น อี พี เก็บผักอันนี้เนาะค่ะเก็บต้นอ้อเนาะค่ะยอดยอดอ่าของต้นอ้อเนาะจ้ะ แล้วก็จะไปเฮ็ดเป็นอีก อี พี หนึ่งก็ อาจจะร่วมกันกับผักอย่างอื่นนำเนาะจ้ะเนาะเพราะว่าคลิปมันยาวค่ะคลิปมันหลายเป็นชั่วโมงกว่าๆเลยจ้ะเนาะ แล้วตีแยกให้นะคะ ค่ะเอามาให้พี่น้องเบิ่งเนาะจ้ะตีเก็บมาเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ คลิปนี้ตีขอตัวลาพี่น้องเข้าไปก่อนนะจ๊ะขอทำความสะอาดให้เรียบร้อยก่อนนะคะแล้วพอคลิปหน้าเนาะจ๊ะเนาะแล้วมาต่อกัน อี พี สองเฮาค่ะนะคะ คลิปนี้ตีขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นน้ำใจในการให้คลิปให้ตีน้ำด้วยจ้า คลิปนี้ขอตัวนะคะ สวัสดีค่ะ